ครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตอนสองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมก็คือก็คือพระธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละนักเรียน บุคคลที่ว่าปฏิบัติตามก็ไม่ตกไปสู่สถานที่ชั่วแต่ถ้าเราเป็นเด็กเราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนใช่ไหมก็ทำให้เราเป็นเด็กดี โตเป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่ครับเป็นเด็กที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นเด็กที่ดีของเพื่อนๆครับ ทุกคนก็อยากจะเป็นคนดีทั้งนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตอนที่สองนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยเด็กๆครับ ครับเด็กๆดูหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ มาเข้าใจคำว่าพระธรรมก่อนนักเรียน พระธรรม พระธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีทั้งหมด มีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นักเรียน เป็น หลักธรรมที่บรรจุในคัมภีร์พระไตรปิฎก
คุณครูครับ
คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาครับครับห้ามสอดแทรกครับ มีภาพไหมครับ เอ่อเด็กๆดูต่อครับ พระธรรมเขาบอกว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีเป้าหมายก็เพื่อให้ผู้ปฏิบัติดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบสุข หลักธรรมที่สำคัญ ก็มีดังนี้คือ ก็คือหนึ่งอริยสัจสี่เด็กๆมาเข้าใจมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรม ข้อที่หนึ่งก็คืออริยสัจสี่นักเรียน อริยสัจสี่หมายถึง ความจริงอันประเสริฐสี่ประการนักเรียนสัจจะแปลว่าความจริงอริยะแปลว่าประเสริฐ ก็หมายถึงความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านักเรียน ความเป็นจริงในการแก้ปัญหาของชีวิตเพื่อให้พ้น จากความทุกข์มีสี่ประการนักเรียนนักเรียน โอเคเรามาดูเลยเลยข้อที่หนึ่ง ก็คือทุกข์ ทุกข์ในที่นี้ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจ หรือความคับแค้นใจ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชีวิตของเรานั่นเรียนก็ถือว่าเป็นทุกข์ คนเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็มีทุกข์แล้วนักเรียน อ่าครับ อันนี้ก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ข้อที่หนึ่ง อ่าข้อที่สองก็คือสมุทัยอ่านนี้อ่านว่าสมุทัยนะเด็กๆนะ ก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ หลักธรรมข้อที่สามก็คือนิโรธอันนี้อ่านว่านิโรธก็คือความดับทุกข์ ข้อที่สี่ก็คือมรรค มรรคหมายถึง หนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ เอออันนี้ก็คือ อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในสมัยครั้งพุทธกาลนักเรียน ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นักเรียนดูหลักธรรม ข้อข้อนี้มาดูคำอธิบายของเขาว่าเขาอธิบายยังไง ทุกข์ในที่นี้หมายถึงความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกข์นักเรียนทุกข์ทางใจนักเรียน ปัจจุบันนี้คนเราก็มีความทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ อย่างพ่อแม่เราใช่ไหมตื่นเช้ามาพ่อแม่ก็ต้องเตรียมตัว ไปทำงานเพื่อต้องการที่จะหาทรัพย์หาเงินหาทอง หาข้าวปลาอาหารมาให้ลูกได้รับประทานนักเรียนแต่แต่ถามว่า เป็นทุกข์ไหมครับก็เป็นนะครับเพราะว่าทรัพย์สินเงินทองกว่าจะหามาได้ก็แสนยากแสนลำบาก เด็กๆก็ต้องสงสารคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับก็คือต้องใช้เงินอย่างประหยัด มัธยัสถ์นักเรียนครับ ทุกข์ในที่นี้ก็คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจ หรือสภาพที่ทนได้ยาก แบ่งออกเป็นสองประการได้แก่หนึ่งสภาวะทุกข์หรือทุกข์ประจำสภาวะทุกข์หรือทุกข์ประจำได้แก่การเกิดการเกิดเนี่ยก็ทำให้เราเป็นทุกข์นักเรียน การแก่เออการแก่ก็เป็นทุกข์เออ และการเจ็บก็เป็นทุกข์ และเป็นทุกข์ครั้งสุดท้ายของมนุษย์เราก็คือการตายนักเรียนแต่ถามว่าความตายเป็นทุกข์ไหม ก็เป็นทุกข์นักเรียน ตอนที่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เราใช่ไหมนักเรียนเด็กๆก็อาจจะ คิดถึงความตายมาทีไรเราก็เกิดเป็นความทุกข์นักเรียนกลัวตาย ไม่อยากตายอยากอยู่ไปนานๆอะไรประมาณนี้นักเรียน เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องรีบไปหาหยุกยาไปหามุงหาหมอเพื่อต้องการที่จะ รักษาการเจ็บไข้ให้ทุเลาเบาบางก็คือความหมายก็คือไม่อยากตายเองนักเรียนครับอยากอยู่ต่อ อ่าเขาบอกว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่ก็ก็ถือว่าเป็นทุกข์นักเรียน อ่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอไม่มีใครที่จะหลีกพ้นได้เออตอนนี้เด็กๆก็เกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วก็เป็นทุกข์นักเรียนครับ อ่าเป็นทุกข์ อ่าเป็นทุกข์ทาง ด้าน ร่างกายและจิตใจนักเรียนเออครับเกิดถ้าใครเกิดมารวยหน่อยเกิด ก็สบายหน่อยเกิดถ้าเกิดมาจนยากจนลำบากหน่อยก็ก็ทำให้เราเป็นทุกข์นักเรียน อ่าครับ การแก่ อ่า การแก่เนี่ยก็ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยเช่นเดียวกันเอ่อร่างกายของเราก็ ผิดปกติใช่ไหมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อ่าจากผมที่ดำก็กลับเป็นสีขาวจากฟันที่ว่าเต็มปากก็ค่อยๆหลุดไปทีละซี่สองซี่ อ่าก็ทำให้เราเกิดอาการเจ็บปวดใช่ไหมเออการเจ็บปวดได้รับความทุกข์ทรมาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกข์อ่าทุกข์ประจำสังขารเรานั่นแหละนักเรียนทุกข์ประจำสังขาร อ่าเราก็พบกันอยู่ในตอนเช้าใช่ไหมตื่นเช้ามาก็ต้อง อาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำห้องท่าอ่าถ่ายหนักถ่ายเบาใช่ไหมก็ถือว่าเป็นทุกข์นักเรียน อ่านักเรียนมาดูทุกข์ข้อที่สอง ปกิณกะทุกข์อ่าอันนี้อ่านว่าปกิณกะทุกข์หรือทุกข์จร ทุกข์ที่จรเข้ามานักเรียนได้แก่ความเสียใจนักเรียนความเสียใจนี่ก็ ก็ทำให้เราเป็นทุกข์นักเรียน อย่างเด็กบางคนใช่ไหมไม่เข้ามาเรียนออนไลน์ ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือมัวแต่เล่นเกม เวลาครูเช็คคะแนนให้ก็ไม่มีคะแนนให้ใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยเข้ามาเรียนเลยนักเรียนมัวแต่เล่นเกมอยู่ไม่สนใจ อ่าเวลาเขา ส่งคะแนนไปให้ผู้ปกครองได้ดูกันเด็กๆบางคนก็ไม่มีคะแนนใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยส่งงานไม่เคยเข้าเรียนเลยก็เกิดความเสียใจนักเรียน ความเศร้าใจความเศร้าโศกพ่อแม่รู้ข่าวว่าไม่มีคะแนนให้ อ่าก็พ่อแม่ก็เศร้าโศกเสียใจไปไปกับลูกเช่นเดียวกัน อันนี้เขาเรียกว่าทุกข์จรนักเรียน อ่าเพราะว่าการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเอออันนี้ก็หมายความว่าการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก อ่าเช่น นักเรียนบางคนก็อาจจะพลัดพรากจากผู้ปกครองใช่ไหมพ่อแม่บางคนก็อาจจะทำงานหนัก อาจจะประสบอุบัติเหตุหรือล้มหายตายจากไปก่อนเรา อ่าพ่อแม่ก็ก็เศร้าโศกเสียใจนักเรียนครับ ก็ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจหรือ บุคคลอันเป็นที่รักของเราใช่ไหมเช่นพี่เช่นน้องอาจจะป่วยไม่สบายก็อาจจะทำให้เรานั่นแหละ เกิดความพลัดพรากจากกัน ก็คือทำให้เราเศร้าโศกเสียใจเช่นเดียวกัน และอีกข้อหนึ่งก็คือความไม่สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้เอออย่างเราตั้งใจไว้ใช่ไหม เด็กๆบางคนตั้งใจไว้ว่าโตขึ้น อยากจะเป็นตำรวจบางคนก็อยากจะเป็นทหาร อ่าอยากจะเป็นวิศวกรอยากจะเป็นคุณครูสิ่งที่ว่าเราตั้งใจมุ่งหวังไว้ปรารถนาไว้ไม่สำเร็จตามที่ประสงค์ก็ทำให้เราเสียใจเช่นเดียวกันนะ อ่าพ่อแม่ก็พลอยเสียใจไปด้วยอ่าเราตั้งความหวังไว้ยังไงเด็กๆก็พยายามไปให้ถึงจุดหมายด้วยความตั้งใจนั่นแหละนักเรียนทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ อ่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนักเรียนครับอ่านักเรียนมาดู อ่าข้อต่อมานักเรียนครับข้อต่อมา ครูทีทำไมกดไม่ไปครูทีโอเคมาแล้วครับ เอ่อ อ่านักเรียนมาดูธรรมะข้อที่สองสมุทัย หมายถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงของตัณหาเกิดจากตัณหานักเรียน หรือความอยากมีสามประการ คำว่าตัณหาในที่นี้ภาษาบาลีแปลว่าความทะยานอยากนักเรียน อาอาจจะมีหลายๆคนบอกว่าตัณหาก็คือทางมันตันแล้วก็หาไม่พบอันนี้ถือว่าแปลผิดนักเรียนครับแปลภาษาบาลีผิด ตัณหาตัวนี้แปลว่าความทะยานอยากเออครับ อยากได้โน่นอยากได้นี่ใช่ไหมทุกคนก็มีกิเลสตัณหาด้วยกันทุกคนเด็กบางคนก็อาจอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ อยากจะมีเงินเยอะๆอยากจะทำงานดีๆอยากจะแต่งตัวโก้ๆหรูๆหล่อๆว่างั้นเถอะนะอยากจะมีบ้านหลังสวยๆอยากจะมีรถงามๆขี่อันนี้ก็เกิดจากตัณหาหรือความทะยานอยากเราอยากแล้วก็ทำยังไงนักเรียนเราก็ต้องเพียรพยายามครับด้วยการตั้งใจเรียนเป็นอันดับแรก อ่าตัณหาความอยากอ่านะมีสามประการได้แก่หนึ่งกามตัณหาอันนี้อ่านว่ากามตัณหา คือความอยากได้เช่น อยากมีเงินเออเห็นไหมเนี่ย เออพ่อแม่เราบางคนก็อยากจะมีเงินเยอะๆอยากมีบ้านสวยๆให้ลูกได้อยู่อยากมีรถ อ่างามๆให้ลูกได้นั่งมาโรงเรียนหรือได้ไป ไปทำบุญที่วัดหรือมีโอกาสก็ไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาตามต่างจังหวัดใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่ากามตัณหาก็คือความอยากได้นักเรียนทุกคนก็อยากอยากมั่งอยากมีอยากดีอยากเรียนด้วยกันทุกคนนักเรียน อ่าเป็นสิ่งที่ว่าตัดได้ยากนะ อ่าข้อที่สองก็คือภวตัณหาภวตัณหาอันนี้อ่านว่าภวตัณหาก็คือความอยากเป็นเช่น อยากเป็นเศรษฐีเออเด็กบางคนโตขึ้นก็อยากเป็นเศรษฐีใช่ไหม ตอนเล็กตอนเด็กๆตอนเล็กๆเราเป็นคนยากจนใช่ไหม เติบโตขึ้นมาแล้วก็อยากจะรวยกับเขาบ้าง อยากจะเป็นเศรษฐี อยากจะเป็นคนมีชื่อเสียงอยากจะเป็นสสอยากจะเป็นส สจอยากจะเป็นสกอยากจะเป็นสทอยากจะเป็นอบจนะนะ อ่าไม่มีใครอยากเป็นคนจนนักเรียนครับก็คนก็อยากจะ มีมีอยู่มีกินด้วยกันทุกคนนั่นแหละนักเรียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นภวตัณหาข้อที่สองนักเรียนอ่านักเรียนมาดูตัณหาข้อที่สามนะครับ ตัณหาข้อที่สามอันนี้อ่านว่าวิภวตัณหาก็คือ ความอยากที่จะไม่เป็น อ่าข้อนี้หมายถึงความอยากที่จะไม่เป็นเช่น ไม่อยากเป็นคนจน อ่าไม่อยากเป็นคนจนคนเราส่วนมากก็ไม่อยากเป็นคนจนนักเรียนเพราะว่าคนจนนั้นก็ อ่าก็คือทำให้เรา ลำบากนักเรียนข้าวก็ไม่มีจะหุงเงินก็ไม่มีจะใช้ อ่าครับน้ำก็ไม่มีจะอาบอ่าบางคนก็ไม่มีบ้านไม่มีที่พักอาศัยก็เป็นคนยากจนมากบางคนก็ไปต่อ เพิงพักอยู่ใต้สะพานลอยก็มีกลางป่ากลางเขาก็มีนักเรียน ก็คือ เป็นสิ่งที่ว่ามนุษย์เราก็ไม่อยากเป็นนักเรียนครับไม่อยากเป็นคนจนไม่อยากเป็นคนจรจัดไม่อยาก ไม่อยากทำงานที่ทำอยู่อ่าอันนี้เราอย่างงานเนี่ยเราต้อง ต้องทำนักเรียนครับอยากมีเงินเราก็ต้องทำงานนักเรียน อ่าดังบทกลอนที่ท่านกล่าวไว้ว่าอยากมีเงินต้องทำงานจึงผ่านพบ อยากเรียนจบก็ต้องขยันหมั่นศึกษาอยากจะรักก็ต้องฝักใฝ่วิชา อ่าครับใครเปิดไมค์ครับเข้าห้องน้ำขอความกรุณาปิดไมค์นิดนึง โอ้โหครับ ลืมปิดไมค์หน่อยพอดีนะ เข้าห้องน้ำต้องปิดไมค์ด้วยครับเอออย่าเปิดรบกวนหน่อยพอดีโอ้ไม่ต้องโชว์เพื่อนครับโอ้โห แสดงว่ากองใหญ่มากนะเนี่ยโอ้โหเสียงดังมากเลยใครเมื่อกี้ถือว่า ปิดไมค์นิดนึงครับนักเรียนนะโอ้โห วางอยู่ทางนี้ยังตกใจครูทีนั่งหัวเราะเลยเห็นไหม <laughs> เออนักเรียนมาดูธรรมะข้อที่สามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่านิโรธอ่านว่านิโรธนะหรือเราอ่านลักษณะเป็นภาษาบาลีก็คือนิโรธะอ่านเป็นภาษาไทยก็คือนิโรธ นิโรธหมายถึงความดับทุกข์ได้แก่ภาวะที่ทุกข์หมดสิ้นไป ทุกข์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากตัณหานักเรียนอ่าตัณหาก็คือความทะยานอยากแหละ อ่าเราไม่ได้อย่างที่ว่าเราตั้งใจไว้เราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมนักเรียน ถ้าเรากำจัดตัณหาได้หมดสิ้นไปก็จะหมดทุกข์อ่านะอ่าคนเราก็ยังมีกิเลสตัณหาด้วยกันทุกคนตราบเท่าที่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายๆรูปในสมัยครั้งพุทธกาลใช่ไหมก็ยังต้องมีกิเลสตัณหากันอยู่อ่าครับนักเรียนดูธรรมะข้อต่อมาครับ มรรคก็คืออันนี้อ่านว่ามรรคนักเรียนมรรค มรรคตัวนี้หมายถึงหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ อ่ามีองค์แปดประการสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความดับทุกข์ก็คือมีองค์แปดประการก็คือข้อที่หนึ่ง ความเห็นชอบ อ่าความเห็นชอบ ได้แก่ ความเห็นตามความเป็นจริงอ่าและรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีใช่ไหม อย่างสมมติว่าเด็กๆรู้ตามความเป็นจริงว่าการเรียนการศึกษานั้นมีประโยชน์ใช่ไหมเด็กๆเราก็ต้องตั้งใจเรียนนักเรียนครับ อ่าการเรียนการศึกษานั้นไม่ ไม่มีโทษนักเรียนมีแต่ประโยชน์เข้าสู่ตัวเราเอง หนึ่งอย่างต่ำก็ทำให้เราเป็นคนเฉลียวฉลาดนักเรียนหูตาสว่าง อ่าการเรียนการศึกษานั้นเราเองก็มีประโยชน์นักเรียนครับมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนใช่ไหมนักเรียนมีความรู้อยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอดตายนักเรียนเขาถึงบอกว่ามีความรู้อยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอดตาย เห็นไหมหลายๆคนมีวิชาความรู้อยู่ในตัว อ่าครับก็สามารถ
ทำไมทำอะไรเป็นเล่นเป็นไฟช็อตตาย
ครับครับปิด
ละมึง
ไมค์นิดนึงครับปิดไมค์ด้วยครับปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ด้วยครับไมค์ดังเข้ามาเลย อ่าขอความกรุณาปิดไมค์นิดนึงนะเห็นไหมน่ะเออเห็นไหม คุณแม่อาจจะโมโหเห็นไหมน่ะไม่ตั้งใจเห็นไหม เออเด็กๆปิดไมค์นิดนึงครับ อ่าเช่นรู้ว่าการขโมยของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องใช่ไหม อ่าเด็กๆก็รู้อ่าก็ควรจะแยกแยะให้ออกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี อ่าใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าความเห็นชอบ ธรรมะข้อที่สองก็คือความดำริชอบนักเรียนความดำริชอบได้แก่ คิดในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ตลอดจนไม่เบียดเบียนผู้อื่นอ่าครับ ธรรมะข้อที่สามก็คือการเจรจาชอบ การเจรจาชอบได้แก่การพูดในสิ่งที่ดี ไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบคายและไม่พูดจาเพ้อเจ้อใช่ไหม การพูดในสิ่งที่ดีก็คือเราเองก็เราอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมอยู่กับ อ่าอยู่กับน้องหรืออยู่กับพี่นักเรียนก็พยายามพยายามพูดกันด้วยคำที่ไพเราะใช่ไหมนักเรียนอ่าด้วยด้วยคำที่ไพเราะ อ่าเช่นอ่าเราอาจจะพูดเรียกพี่ใช่ไหมพี่ครับพี่คะพี่ขาก็ได้นักเรียนครับ เออครับด้วยด้วยคำที่ว่าไพเราะมีหางเสียง อ่าก็คือเกิดถ้าเราพูดจากันเพราะๆใช่ไหมเรายังในครอบครัวของเราก็จะมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มเข้าหากัน เกิดถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีใส่กันก็ทำให้คนในครอบครัวของเราก็เกิดเกิดความเครียดนักเรียนครับเกิดความเครียดความตึงเครียด ผลสุดท้ายก็สะสมมากๆเข้าก็กลายเป็น โรคเครียดเรื้อรังนักเรียนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า อ่าสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้เรา อ่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนักเรียนได้นะ อ่านักเรียนก็ไม่พูดโกหกหลอกลวงคนอื่นอ่าการพูดโกหกหลอกลวงคนอื่นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีนักเรียน อ่านักเรียนก็ไม่สมควรที่จะไปพูดกับพ่อกับแม่อ่าเช่นหยิบเงินใต้ที่นอนของแม่ไปใช่ไหมแม่เอาไว้ห้าร้อยเอาไว้ซื้อกับข้าว เอาไว้ให้เด็กๆมาโรงเรียนใช่ไหม เด็กๆบางคนไปหยิบเอาโดยพลการบางทีพ่อแม่มาถามว่าทำไมเงินอยู่ตรงนี้ใครหยิบไป เด็กๆบางคนก็ ถือโอกาสพูดโกหกหลอกลวงแม่ไปเลยไม่รู้ไม่เห็นไม่ไม่รับทราบไม่รู้อะไรทั้งนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีนักเรียน ไม่พูดส่อเสียดเออไม่พูดส่อเสียดเออ ไม่พูดส่อเสียดก็ก็คือไม่พูดส่อเสียดคนอื่นนักเรียนเช่น อ่าบางที อ่าเราอาจจะ เห็น คนยากจนลำบากอยู่ใช่ไหมเราก็เองเออเห็นเห็นคนยากจนลำบาก อ่าคือเห็นเห็นคนที่ว่าเกิดความทุกข์ยากใช่ไหมนักเรียนไม่มีข้าวกิน อ่านักเรียนอาจจะเดินผ่านไปบางทีอาจจะกระนองปากนะบางคนเด็กบางคนอาจจะกระนองปาก เด็กบางคนอาจจะพูดว่านะพอดีโอ้ เบื่อจริงๆคนยากจนเนี่ยเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูด อ่ากระทบกระทั่งพูดส่อเสียดก็ทำให้คนอื่นคิดมากเหมือนกันนักเรียนอ่าก็คือเราเราไม่พูดลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเราก็ได้นักเรียนอ่าปิดไมค์นิดนึงนะครับอ่าครับไม่ต้องไม่ต้องไอออกไมค์นะครับ ขอความกรุณานิดนึงไม่ต้องไอออกไมค์นะครับเพราะว่ามีการบันทึกเสียงไว้หมดเลยเด็กๆเข้าใจไหมครับ ข้อที่สามก็คือการเจรจาเอ่อการเจรจาชอบไปแล้วนะอ๋อข้อที่สี่เห็นไหมนะไอใส่ไมค์น้องไปวางลืม บรรทัดตัวหนังสือเลยเห็นไหม ข้อสี่การกระทำชอบได้แก่การกระทำสิ่งที่ดีเช่นไม่ฆ่าสัตว์ เออครับการกระทำสิ่งที่ดีการไม่ฆ่าสัตว์ อ่าข่าวเมื่อวานกวางก็ได้ดูข่าวนักเรียนนะเด็กๆหลายๆคนอาจจะได้ดูนะช่องไทยรัฐทีวี มีเด็กคนหนึ่งนักเรียนครับ อ่าเลี้ยงแมวตัวเล็กแต่พอดีก็โยนแมวแล้วก็เตะแมวกระทืบแมวใช่ไหม เขาบอกว่าเราพอดีแมวมาข่วนเขาเออ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการรังแกสัตว์นักเรียนก็อยู่ระยองนะแถวตำบลเนินพระเลย อ่าป้าป้าก็เบียดเบียนสัตว์ ตัวเราก็เบียดเบียนสัตว์อันนี้เขาเรียกว่ารังแกสัตว์นักเรียน คนที่ว่าชอบรังแกสัตว์ชอบฆ่าสัตว์ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทำให้เราอายุอายุสั้นนักเรียนครับก็คือตายเร็วนักเรียน เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นคนมีโรคเยอะ อ่าโรคความดันโรคเบาหวานโรคจิตโรคประสาทอะไรสารพัดนักเรียนก็คือทำให้เราเป็นโรคเยอะนักเรียนคนที่ว่าชอบรังแกสัตว์นะ คนที่ว่าชอบฆ่าสัตว์ก็ทำให้เราเกิดมาอายุอายุสั้นไม่ใช่อายุยืน อ่าไม่ลักทรัพย์ อ่าไม่ลักทรัพย์ก็คือการถือเอาสิ่งของของผู้อื่นด้วยอาการแห่งขโมย อ่าจะเป็นดินสอก็ดียางลบก็ดีนักเรียนเราก็ไม่ไปหยิบฉวยของคนอื่นเขามาเป็นของเราด้วยอาการแห่งขโมยครับเพราะว่าการลักทรัพย์ของคนอื่นนั้นเจ้าของทรัพย์เขาก็จะเสียดายและเสียใจตัวเราถึงแม้ว่าจะได้ทรัพย์ไปก็จริงอยู่เห็นไหมเด็กๆดูข่าวการปล้นธนาคารเห็นไหม ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีใช่ไหมเข้าไปปล้นร้านอ่าเข้าไปปล้นธนาคาร อ่าครับเข้าไปปล้นธนาคารได้เงินมาแสนสามมั้ง อ่าได้เงินมาประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาทปรากฏว่าเราเองก็ ปล้นได้แล้วเราเองก็เอามีดมาแทง <coughs> รปภใช่ไหม ซึ่งอยู่หน้าหน้าธนาคารใช่ไหมนักเรียน เป็นไงครับรปภฮึดสู้ครับรปภใจเด็ดครับฮึดสู้ไม่กลัวตายครับ แย่งดาบแทงคืนครับอ๋อปรากฏว่าเป็นไงครับโจรตาย <laughs> โจรตายครับไม่ได้ใช้เงินสักบาทผลสุดท้ายเป็นไงครับ ไอ้พวกไอ้ ขายของไอ้พวกที่ว่าฟู้ดแพนดงแฟนด้าใช่ไหมแอบ พวกส่งของตามห้างใช่ไหมนักเรียนครับตามบ้านอะไรต่างๆก็ก็ช่วยกันจับได้ปรากฏว่าเราประเด็นก็คือคนนั้น โดนนั่งทับหายใจไม่ออกตายครับโดนแทงไปหนึ่งแผลครับ อันนี้เขาเรียกว่าเราประเด็นก็คือผลเกิดผลเกิดจากการลักทรัพย์นักเรียนครับเราไม่ต้องไปอยากได้ของคนอื่นเขาเราอยากมีเงินเราก็ทำงานนักเรียน นะเห็นพ่อแม่เราใช่ไหมเห็นพ่อแม่เราไปทำงานไหมเด็กๆเออครับพ่อแม่ก็อยากได้ทรัพย์มาให้ลูกนักเรียน มาซื้อโทรศัพท์ซื้อข้าวปลาอาหารซื้อของกินซื้อขนมให้เด็กๆตั้งแต่นักเรียนโอ้เด็กๆต้องสงสารพ่อแม่ด้วยนะครับ ข้อที่สามก็คือ ค่ะไม่ประพฤติผิดในกามอ่าครับ ยังไม่ประพฤติผิดในกามนักเรียนอ่าก็คือไม่ผิดในลูกในเมียในชาวบ้านของคนอื่นเขาอ่านักเรียนก็คือข้อที่ห้าการเลี้ยงชีพชอบใช่ไหมได้แก่การประกอบอาชีพสุจริตอ่าเช่นอ่าเห็นไหมเด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้าไหม เด็กๆเห็นพ่อค้าแม่ขายครับเหลือเวลาห้านาทีนักเรียนเดี๋ยวกวางจะสรุปแบบเร็วเลยนะ อ่าการประกอบอาชีพสุจริตก็คือซื่อสัตย์ไม่หลอกลวงและไม่ทำสิ่งที่เป็นผลร้ายต่อผู้อื่นหกความเพียรชอบได้แก่ความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ ทำความชั่วเพียรละความชั่วที่มีพยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นและรักษาความดีที่มีอยู่ให้ ให้คงทนให้ยาวนานประดุจเกลือรักษาความเค็มใช่ไหมเด็ก เจ็ดความระลึกชอบได้แก่ระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงแปดความตั้งใจชอบได้แก่ความ ได้แก่สามารถตั้งจิตใจจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ยาวนานอันนี้ก็คือมรรคมีองค์แปดนักเรียน โอเคนักเรียนมาดูอ่า อ่าสำหรับวันนี้ ฮะ อ่าสำหรับหลักกรรมนักเรียนก็จะต่อสัปดาห์หน้านะวันนี้คงไม่มีงานนักเรียนนะอ่าก็คงไม่มีงานเดี๋ยว อ่าวันหลังเดี๋ยวกวางก็จะให้เด็กๆทำใบงานเพราะว่าเคยสั่งงานมาแล้วไปหลายครั้งแล้วนะ อ่าสำหรับวันนี้ไม่มีงานก็วันนี้ก็พบเจอกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าครับพบเจอกันเพียงแค่นี้ก่อนอ่าสำหรับวันนี้ครูอางก็จะ อ่า อ่าเด็กๆมีอะไรจะถามไหมไอโฟนมีอะไรจะถามไหมครับ อ่าไอโฟน
สวัสดีครับ
ครับไอโฟนมีอะไรจะถามไหมครับครับสวัสดีครับ
อ่า
ฮะ
พระพุทธพระพุทธเจ้ามีกฎกฎของพระเนี่ย ทั้งหมดกี่ข้อฮะ
อ๋อพระพุทธเจ้าล่ะอ๋อพระพุทธเจ้าหลวงพ่อจริงก็คือศีลของพระพุทธเจ้าก็คือ บัญญัติให้กับพระสงฆ์ก็มีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อครับ แต่พระพุทธเจ้า
และที่บอกว่าเป็นหมื่นหมื่นข้อนี่คืออะไร
อ๋อพระไตรปิฎกครับพระไตรปิฎกมีคำสอนทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อลงมาแล้วเหลืออยู่สามก็คือศีลสมาธิปัญญาโอเคนะครับ
อ๋อ
อ่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าครับแต่พอดีศีลของพระเนี่ยทั่วๆไปก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสามเณรถือศีลสิบข้อครับโอเค
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ อ่าพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ